สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับช่องเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุป ผลมัดรวมฮานอยของท่านอาจารย์ให้รวย ของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับผมนะครับ ก็เป็นการปล่อยนะครับ แนวทางของวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลตัวเลขสรุปกันนั้น เราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทาง YouTube ครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอ เอฟ ซี ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม มาดูผลสรุปกันเลยนะครับ ท่านอาจารย์ให้รวยมัดรวมฮานอยวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านอาจารย์ให้รวยวางรูดไว้ สอง กับ สาม ครับ เรามาเช็คตัวรูดกันก่อนนะครับ สอง เข้า หนึ่ง ครั้ง นะครับ สอง มา หนึ่ง ครั้งนะครับ นะครับ หลักร้อยไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัววินแค่ สิบ กับหน่วยนะครับ สาม ครับ สาม มา หนึ่ง ครั้ง สอง ครั้งนะครับ นะครับ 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 ตัวรูดก็เข้าทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ นะครับ แค่วิเคราะห์จากตัวรูดของเลขทางราชกับของอาจารย์ให้รวยในทุกๆวันนะครับ เราย้อนกลับมาดูไทม์ไลน์ ตัวรูดของอาจารย์ให้รวยก็เข้าทุกวันนะครับผมนะครับ นะครับ ห้าครั้งนะครับ นะครับ สามครั้งนะครับ นะครับ หก อ่ะ สี่ครั้งนะครับ เข้าทุกวันนะครับ ถ้าเอาตัวรูดของอาจารย์ให้รวยกับของเลขราชไปใช้งานนะครับ นะครับ ยังไงก็มีค่ากับข้าวค่าอาหารครับ ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเจาะก็ได้นะครับ นะครับ นี่คือวิธีการสังเกตที่ทำสถิตินะครับผม เมื่อเรามีนะครับผม นะครับ สถิติหรือการสังเกตที่ดีเราก็จะเห็นนะครับ ข้อเด่นข้อด้อยของแต่ละตัวนะครับ เลขราชก็ทราบครับว่า เอฟ ซี ทุกท่านมีความสามารถเก่งครับผมเก่ง แต่มันก็เป็นเรื่องที่เลขราชต้องแนะนำครับผม เพราะว่าเลขราชเป็นคนให้แนวทางนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับผม ได้ยินได้ฟังนะครับผม ในข้อนะครับคำเตือนเหล่านี้นะครับผม เพราะมันมีความเสี่ยงนะครับผม เอาละครับเมื่อเราพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วเราก็มาเข้าสู่โหมดของตัวเลขนะครับ เข้าตัวรูดไปทั้งหมดสามครั้งทีนี้เรามาดู คู่เจาะครับ ผลของฮานอยเฉพาะกิจผลที่ออกสอง หนึ่ง สี่ แปด สองนะครับ ก็เข้าไปที่รูดสองนะครับผม นะครับ คู่เจาะไม่เข้านะครับมีหนึ่ง สามออกหนึ่ง สี่นะครับมีหนึ่ง ห้าออกหนึ่ง สี่นะครับของท่านอาจารย์ให้รวยนะครับ แสดงว่าไทม์ไลน์นี้ยังคงใช้ได้อยู่นะครับผม ทางเดินของตัวเลขนะครับ ไทม์ไลน์ของตัวเลขนะครับ ดูต่อครับเราวิเคราะห์ไปพร้อมๆกัน ผลกาชาดครับผมแปด เจ็ด แปด หก แปดนะครับ ก็ยังมีเจ็ดนะครับผมไทม์ไลน์ก็ยังมีเจ็ดแต่คู่ประกบนั้นเป็นเจ็ด เก้าและเป็นคู่เน้นด้วยนะครับแต่มันออกเจ็ด แปดนะครับ นั้นไทม์ไลน์ของตัวเลขนั้นนะครับสูตรนี้เดินมาดีแล้วนะครับผม ตัวประกบคู่นั้นนะครับผม นะครับ นะครับ อันนี้เลขราชไม่ขอ ข้องเกี่ยวกับสูตรของท่านนะครับผมนะครับก็จะพูดตามตัวเลขตามลายเข้ามานะครับ จะเห็นได้ว่าสิบสี่ออกสิบสาม สิบสี่ออกสิบห้า นะครับเจ็ด แปดออกเจ็ด เก้านะครับผมนะครับ นะครับผม เอฟ ซี เป็นอย่างนี้วิธีการวิเคราะห์ มาดูฮานอยพิเศษครับผมผลที่ออกสอง หก สี่ เจ็ด ห้านะครับ โชคดีครับผมไปเข้าที่เจ็ด ห้า ห้า เจ็ดคู่เจาะของท่านนะครับเข้าล่างนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับ นะครับผม ตามต่อครับฮานอยปกติผลที่ออกหก เก้า หก สาม หกนะครับผม ก็เข้าไปที่รูดสามล่างครับผม วี พี ครับผมผลที่ออกแปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่งนี่ครับผม เมื่อมันมาที่หนึ่ง สี่มันก็มาที่หนึ่ง สามนี่ครับผมมาได้นะครับไทม์ไลน์ถูกต้องนะครับที่เลขราชพูดนะครับ เข้าไปที่หนึ่ง สามบน เข้าตัวรูดสามบนนะครับผม และที่เลขราชพูดตะกี้นะครับหนึ่ง สี่มาสิบสามกับสิบห้าก็นี่ครับออกสิบสามกับสี่สิบห้า วิธีวิเคราะห์นะครับผม เอฟ ซี นะครับ นะครับ ถ้าสูตรมันหลุดมันจะไม่เป็นแบบนี้ครับตามที่เลขราชอธิบาย ถ้าสูตรมันยังอยู่ในไทม์ไลน์ของตัวเลขเหล่านี้มันจะเป็นแบบนี้ นี่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของตัวเลขนะครับ ไม่ยกเมฆมาจากไหนเราวิเคราะห์ตามความเป็นจริงนะครับ เอาละครับ เราก็มาดูของวันที่ วันที่สี่นะครับท่านอาจารย์ให้รวยปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ อให้รวยนะครับผม ครับ บางท่านสงสัยว่าเอา เลขออกแล้วอาจารย์ให้รวยให้เลยใช่ครับเพราะท่านใช้สูตรนะครับส่งมาให้เลขนักราชคิดคำนวณเองอยู่แล้วนะครับ นะครับเป็นสูตรมัดรวมนะครับเพราะฉะนั้นให้ครั้งเดียวก็จำได้คิดได้ครับผมนะครับ นะครับวันที่สี่นะครับ ครับ เมษายนหกแปดนะครับผม นะครับ มัดรวมฮานอยนะครับผม ท่านอาจารย์ให้รวยนะครับวางรูดไปที่ห้ากับหกครับผม ห้ากับหก นะครับผม ดูคู่เจาะครับผม แปดศูนย์ แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหกครับ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก สองสี่ครับ สองห้า สองหก สี่ห้า สี่หก ห้าหกครับ เฉพาะกิจ กาชาด พิเศษ ปกติ วี พี ครับ มาดูท่านอาจารย์ให้รวยเน้นที่ตัวไหนบ้างนะครับ ท่านเน้นที่แปดห้าแปดหก นะครับผม ศูนย์สี่ศูนย์ห้า นะครับผม สองสี่สองหกนะครับผม นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยครับผม เอฟ ซี ท้ายนี้เลขนาคราชและท่านอาจารย์ให้รวย ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี รวย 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 รวยทุกท่านครับผม สวัสดีครับ